เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผู้คนถึงได้พยายามบอกเราว่าให้ฝึกแก้ปัญหา จริงๆการลงมือแก้ปัญหาเนี่ยนะคะ มันส่งผลดีต่อสมองของเราหลายแง่มุม ซึ่งบางคนเนี่ยยังมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการแก้ปัญหาอย่างแรกเลยค่ะ การที่เราลงมือแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งในชีวิตของเรานี้นะคะ มันจะกระตุ้นการสร้างเซลล์สมองใหม่ มันก็คือมันมีการเรียนรู้สิ่งใหม่จากการที่เราไปแก้ปัญหาค่ะ มันจะทำให้การสร้างเซลล์ประสาทอันใหม่เชื่อมโยงกับบทเรียนนั้นนะคะ มันก็ทำให้เราเกิดการเรียนรู้มีการจำได้ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ในสถานการณ์อื่นที่มันคล้ายกันนะคะ อย่างที่สองค่ะ มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมอง เพราะว่าการลงมือทำอะค่ะ มันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ประสาทนะคะ เลยทำให้สมองเนี่ยมีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ มีความคิดที่ดีขึ้น แล้วก็มีการจดจำที่ดีขึ้นนะคะ